สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ การพยากรณ์ทิศทางกราฟในตลาดทองคำ xauusd แล้วก็กราฟในตลาด Forex และตลาดหุ้นนะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะ กับครูแอนนี่แม่มดTrader เที่ยวเทรดทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลาจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ ที่ ใครๆบนโลกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองเป็นเทรดเดอร์ ที่ดีหรือว่าเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพที่สามารถทำกำไรนะคะ อย่างสม่ำเสมอในตลาดนี้นะคะ เพราะว่าตลาดนี้เนาะเป็นตลาดที่เราลงทุนในออนไลน์นะคะ แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว มีอินเทอร์เน็ต มีความรู้ มีทุนในการลงทุน เราก็สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้นะคะ ถามว่าวันนี้ใครนะคะ สามารถเป็นเทรดเดอร์ได้ก็คือทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ เด็กเป็นได้ไหม เด็กเป็นได้ สามารถเรียนรู้ได้นะคะ โดยมีคุณพ่อคุณแม่เนาะ สอนนะคะ แล้วก็ฝึก แต่เด็กไม่สามารถที่จะเปิดนะคะ เปิดพอร์ตได้เนาะ เพราะว่ากฎหมายต้องเป็นนะคะ ผู้ที่บรรลุนิติภาวะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และอาชีพนี้จำเป็นต้องมีวุฒิไหมคะ ครูแอนนี่ค่ะ อาชีพนี้ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิค่ะ อา อาชีพนี้เป็นอาชีพอิสระแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เหมือนกับเราไปตกปลาในแม่น้ำนะคะ ที่เป็นของสาธารณะเนาะ ใครมีเบ็ดก็เอาเบ็ดไปตกนะคะ ใครมีแหก็มีแหเอาไปนะคะ ใครมีอวนก็เอาอวนไป แต่ แต่ แต่นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเอา เอา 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 เอาเครื่องสูบไปสูบได้เนาะ <laughs> นี่ก็ขำๆจากครูแอนนี่นะคะ สามารถเป็นเทรดเดอร์ได้ทุกคนนะคะ แล้วตลาดนี้ต้องทำยังไงคะ ครูแอนนี่ต้องเรียนรู้ยังไง อ่านะคะ ทุกคนค่ะ ทุกอาชีพเนาะ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ อาชีพนี้เรียกว่าเป็นอาชีพของการลงทุนนะคะ อ่า เราจึงจำเป็นต้อง เรียนรู้นะคะอ่าวันนี้ครูแอนนี่อยู่บ้านนะคะกำลังไล่ไล่แมลง <laughs> ผ้าม่านเขามาเกาะผ้าม่านอ่านะคะจึงจำเป็นต้องเรียนรู้นะคะให้ถูกตั้งแต่การเริ่มต้นเข้ามาสู่นะคะการที่เราจะลงทุนเนาะเราถึงจะสามารถอยู่ในตลาดนี้ได้เพราะว่าตลาด Forex นะคะมีความผันผวนสูง อ่าทำไมถึงผันผวนสูงเพราะว่าเป็นตลาดเศรษฐกิจของโลกนะคะ อ่าเป็นการแลกเปลี่ยน เนาะคู่เงินต่างๆนะคะสินค้าต่างๆเนาะอยู่ในตลาดนี้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลกด้วยนะคะอ่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะการเมืองของโลกด้วยนะคะคือเข้าหมดเลยนะคะทั้งเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์นะคะตลาดนี้จึงมีความผันผวนสูงที่สุดนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นเนาะใครอยากที่เป็นเทรดเดอร์จึงจำเป็นต้องเรียนรู้นะคะวิธีทำกำไรที่ถูกต้องแล้วคุณก็จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะคะแบบครูแอนนี่นี่เลย อ่ะมาค่ะวันนี้ทุกคนค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดเดือนสิงหาสองพันยี่สิบห้านะคะ ตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์เมื่อวานใครเข้านะคะอาเทรดทำกำไรตามแผนของแม่มดก็ทำกำไรกันทุกทุกวันเลยนะคะ วันนี้ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะตื่นเช้ามาตลาดเปิดมาตีห้าของเมืองไทย ดี เอ็กซ์ วาย นะคะอ่าทำ high ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสามศูนย์ ทำ low ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าแปด ทองคำนะคะขึ้นไปทำ high ไว้ที่ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นะคะจุดสามสิบหก ทำ low ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่จุด สามสาม NASDAQ นะคะ NASDAQ เนาะโอ้นะคะทำ high ไว้ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่งจุดแปด ทำ low ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ยี่สิบแปด นะคะจุดสองขณะนี้ สองพันสามร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะเรารอย่อบายเนาะเพราะว่ากราฟมีแรงขึ้นนะคะ ยู เอส สามสิบ เช่นกันนะคะทำ high ไว้ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ทำ low ไว้ที่ เจ็ด สี่หมื่นนะคะ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะอ่านะคะ ราคาปัจจุบัน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ เอส พี ห้าร้อย นะคะทำ high ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่ง ทำ low ไว้ที่ ห พันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดสาม นะคะ อ่า ไปดูสิกราฟเน็ตกราฟเป็นยังไงเออนะคะ หลังจากเมื่อวานเนาะกลุ่มหุ้นนะคะ มีการประกาศเนาะเขาเรียกว่าประกาศตัวเลขสำคัญจาก NVIDIA นะคะทำให้กราฟมีความผันผวนมากก่อนตลาดจะปิดนะคะทุกคนอ่าถามว่าวันนี้นะคะ เราจะเทรด buy หรือ sell ดีในกลุ่มหุ้นรอน้องย่อลงแล้วก็ buy ขึ้นมานะคะ เพราะว่าน้องได้หลุดเนาะแนวต้านสำคัญขึ้นมาแล้วนะคะอ่า Euro Euro U S D นะคะ กลับตัวขึ้นมาแล้วเนาะทำ high ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ดสองห้า ทำ low ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองสองหกหก นะคะ ราคาปัจจุบันประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกเก้า นะคะ อันนี้เราก็รอย่อ buy เช่นกันนะคะอู้ อู้นะคะอู้ไม่ buy ดีกว่านะคะ ครูเพิ่งดูกราฟเนาะ เรา sell นะคะ รอกราฟย้อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ sell ลงมานะคะ จี บี พี จี ยู นะคะ ขอดูกราฟแป๊บหนึ่งเนาะ อ่า อ่านะคะ อ่า G G G U นะคะ จี บี พี ยู เอส ดี หรือว่าปอนด์เนาะดอลลาร์ทำ high ที่ หนึ่งจุดสามห้าสองสามเก้า ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามสี่แปดศูนย์สี่ นะคะ ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสามห้าสองหนึ่ง นะคะ เป็นราคา bid เนาะ อ่า แล้วก็ Euro ออสเตรเลียนะคะ จี ยู ก็รอ sell เนาะทำ high Euro นะคะออสเตรเลียทำ high ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง ทำ low ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดห้าศูนย์ศูนย์ เนาะนี้ก็รอนะคะ รอเนาะย่อแล้วก็ buy นะคะ Euro ออสเตรเลียร่วงลงมาเยอะนะนี่นะคะ จากจากอ่ะนะคะ รอย่อแล้วก็ buy ส่วน อี เจ นะคะ อี เจ ทำ high ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองสอง ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าสอง นะคะ จี บี พี เยนนะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์หก เนาะทำ low ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสองสอง นะคะ เช่นกันเนาะยังทรงๆตัวเป็น sideway นะคะอ่าเราก็สามารถที่จะอ่ารอย่อขึ้นไปแล้วก็ sell เนาะส่วน ยู เจ นะคะ ใครทำตามเมื่อวานนี้ได้เงินเลยเนาะทำ low ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปดแปดศูนย์ ทำ high ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้าเก้า นะคะอ่าราคาปัจจุบันนะคะ หนึ่งร้อย สี่สิบหกจุดเก้าสองสอง นะคะ รอย่อบ่าย อ่า นะคะ กลับร่วงลงมานะคะ เนื่องจากอะไรเอ่ย เนื่องจากดอลลาร์ขึ้นนั่นเอง <laughs> นะคะ ดอลลาร์ขึ้น อ่า ยู เจ ถึงร่วงเนาะ ส่วน ยู แคด นะคะ ดอลลาร์เนาะ ดอลลาร์ ดอลลาร์แคนาดานะคะ อู้ ขึ้นมาอีกแล้ว ทำ high ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดแปดหกแปด ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้าแปดแปด รอ sell นะคะ อ่า ส่วน ยูฟรังนะคะ ยูฟรังเนาะ ทรงทรงตัว ทำ high ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสองห้า นะคะ ทำ low ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด อ่า ทรงทรงตัวนะคะ ไม่ไปไหนมาไหนนะนี่ ยูฟรังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ แต่เช้านี้น้องร่วงลงมา เรารอ buy นะคะ ลักษณะกราฟเป็น sideway เนาะ อ่า ยูฟรังรอ buy นะคะ ส่วนนะคะออสเตรเลีย ยู เอส ดี เนาะ ทำ high ที่ ศูนย์จุดหกห้าสองเจ็ดสี่ ทำ low ที่ ศูนย์จุดหกสี่เก้าแปดสอง นะคะ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ทำ high ที่ ศูนย์จุดห้าแปดเจ็ดสองสาม ทำ low ที่ ศูนย์จุดห้าแปดสามสองหนึ่ง ส่วนน้ำมันนะคะ น้ำมันราคาทรงทรงตัวนะคะ ทำ high ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปดเก้าสาม ทำ low ที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่สองแปด นะคะ ตอนนี้ หกสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ จุดแปดศูนย์ น้ำมันนะคะ น้ำมัน อ่า น้ำมันนะคะ อ่า น้ำมันกำลังจะดีดกลับตัวขึ้นไปนะคะ ลักษณะสวยงาม รอย่อแล้วก็ buy นะคะ กลุ่มน้ำมันเนาะ อีกตัวหนึ่งเช่นกันนะคะ ทำ high ที่ หกสิบสี่จุดหกสี่ห้า ทำ low ที่ หกสิบสี่จุดหนึ่งสองห้า นะคะ ส่วน Bitcoin นะคะ กลับตัวขึ้นมาแล้วเนาะ ใครไปเมื่อวานก็ได้เงินเลยนะคะ วันนี้ทำ high ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ทำ low ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ อันนี้เรารอนะคะ เอช หนึ่ง เนาะ ดีดมาอย่างแรงนะคะ รอย่อแล้วก็ buy นะคะ อ่า กำลังกลับตัวขึ้นเนาะ บิตคอยน์นะคะ หลังจากล่วงไปที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสิบเจ็ด นะคะ เรารอย่อแล้วก็ buy กลับขึ้นไปนะคะ เพราะว่าน้องเบรกกำลังจะเบรกขึ้นมา อ่า นี่ก็เป็นนะคะ ราคาวันนี้คร่าวๆเราไปดูกราฟทองคำกันนะคะ วันนี้กราฟทองคำเป็นยังไงเอ่ยนะคะ เมื่อวานนี้ทรงๆเหมือนที่จะลงแต่ลงไม่ได้นะคะ อ่า ทรงๆเหมือนที่จะลงแต่ลงไม่ได้ อ่า วันนี้นะคะไปดูแท่ง day เนาะ อ่า แท่ง day นะคะ แท่ง day เป็น bearish นะคะเนาะ เออ เป็นลักษณะของ bearish มาแต่ถอดไส้ล่างนะคะ เออ แล้วก็เนาะ เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เอช สี่ เป็นยังไงเอ่ยนะคะ เอช สี่ เช่นกันนะคะ อ่า เอช สี่ เช่นกันเนาะ อ่า เป็น bearish นะคะ เป็น hammer เนาะ ลักษณะ hammer นะคะ เหมือนค้อนจะทุบ อ่า แต่ยังไม่สามารถจะเอาชนะนะคะ แท่งก่อนหน้าได้ แท่งเขียวได้เนาะ เรียงตัวขึ้นมาแบบสวยงามนะคะ เอช หนึ่ง อ่า นะคะ เอช หนึ่ง เมื่อสักครู่นะคะ อ่า เป็น เป็นแท่ง bearish ลงมานะคะ มีแรงขายลงมาเนาะ แต่โดนปฏิเสธนะคะ มีแท่งเขียวกระมิบกระมิบขึ้นมานะคะ ตอนนี้เพิ่ง สิบสามนาฬิกานะคะ กราฟเป็นเปลี่ยนแท่งเทียนเนาะ เป็นแท่งสีเขียวเข้ามาหรือแท่ง bullish เล็กๆนะคะ อ่า ไปดู time frame เอ็ม สามสิบ นะคะ เอ็ม สามสิบ เนาะ อ่า นะคะ หลังจากเมื่อเช้าเนาะ น้องขึ้นไปทำไฮที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ร่วงไปที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม นะคะ แล้วก็ดีดกลับตัวขึ้นมา อ่า มาเหนือไฮเก่านะคะ อ่า เอ็ม สิบห้า เนาะ เรามาหยุดที่ เอ็ม สิบห้า นะคะ เอ็ม สิบห้า มีลักษณะเป็น sideway แต่ sideway นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ ราคาตลาดเปิดที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า นะคะ หลังจากตลาดเปิดนะคะ ก็ดีดตัวขึ้นไปที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ รวมไส้เนาะ แล้วก็ถูกเทลงมาอย่างแรงนะคะ ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ เนาะ อ่า นะคะ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปอย่างแรงเช่นกันนะคะ อ่า ขึ้นไปแรงกว่าเดิมไปทำไฮที่ สามพัน สี่ร้อยหนึ่ง นะคะ แล้วก็โดนทุบลงมาเนาะ ย่อตัวลงมาที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะคะ อ่า ลักษณะกราฟก็มหัศจรรย์ดีช่วงนี้นะคะ วันนี้เนาะเราจะเน้นหน้า sell หรือหน้า buy นะคะ ก่อนที่เราจะวางแผนเนาะการเทรดเราก็ดูนะคะ อ่า ดูลักษณะต่างๆนะคะ ดูจาก Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ เส้น อี เอ็ม เอ สีฟ้าตัดสีน้ำเงิน แสดงว่าสัญญาณ sell กำลังมานะคะ อ่า จาก เอ็ม สิบห้า เนาะ แมค ดี เช่นกันนะคะ จากที่เขากลับลงไปก็เป็นตัดเหนือศูนย์ขึ้นมา เราดูทำ M เอ็ม สิบห้า นะคะ อ่า ดูลักษณะแล้วเนาะ น้องนะคะ ขึ้นมาแต่น่าจะไม่มีแรงขึ้นนะคะ แต่ถามว่าขึ้นได้อีกไหม ขึ้นได้อีกนะคะ แล้วก็ดูจากเส้น อาร์ เอส ไอ เนาะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ก็สามารถขึ้นไปอีกได้ประมาณนะคะ ถึง เจ็ดสิบ ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ถือว่า overbought เนาะ ตอนช่วงเวลานี้นะคะ แต่วันนี้นะคะ มีสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นเนาะ ไปดูข่าวสำคัญนะคะ ดู Forex Factory สิว่ามีข่าวอะไรบ้างเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะ ช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีข่าวเนาะ มีข่าว Prelim นะคะ มีข่าวประกาศเนาะ ตัวเลขเนาะ จี ดี พี อ่า ก่อนสิ้นเดือนจะมีนะคะ การประกาศตัวเลข จี ดี พี เนาะ ซึ่งนะคะตัวเลขออกมา สามจุดหนึ่งศูนย์ เอ้ย อ่า previous สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขเนาะ forecast สามจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนนะคะ แล้วก็มี unemployment claim เนาะ จาก previous เดือนที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตอนนี้ลดลงเหลือ สอง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ก็จะเป็นผลบวกต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนาะ ส่วนตัวที่สองนะคะ Prelim จี ดี พี Price Index เนาะ อ่า นะคะ ก็ทรงๆเดิมก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวรวมๆจากตารางเศรษฐกิจเนาะ แล้วเราก็จะไปดูนะคะ ไปดูข่าวสำคัญ บี บี ซี มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีข่าวความไม่สงบบ้างนะคะ ที่รัสเซีย แล้วก็มีบางครั้งที่ฉนวนกาซานะคะบ้างเนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่ารุนแรงนะคะ แต่ก็สามารถทำให้กราฟทองคำเหวี่ยงได้เช่นกัน เพราะถือว่าเป็นความไม่สงบนะคะ ในโลกของเราถือว่าเป็นข่าวการเมืองโลกเช่นกันนะคะ อ่า โอเคนะคะ กลับไปดูกราฟเรา หลังจากที่เราดูเทคนิคต่างๆนะคะ เอช หนึ่ง เนาะ เอ่อ ตั้งแต่น้องดีดขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์จนกระทั่งขนาดนี้นะคะ ยังถือว่ามีแรงบายอยู่นะคะ กราฟยังไม่หลุดศูนย์เนาะ อ่า มีลักษณะนะคะ ไซด์เวย์เนาะ แต่เป็น sideway ขึ้นนะคะ sideway ในทิศทางขึ้นเนาะ อ่า นะคะ ก็จะประมาณนี้ ถามว่าวันนี้นะคะ เราเทรดหน้าไหน อ่า นะคะ เนื่องจากกราฟขึ้นมานะคะ ไปทำ high ที่ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นะคะ แล้ววันนี้มีข่าวสำคัญเนาะ เรา รอนะคะ รอกราฟขึ้นไปเนาะ ไป test ที่แนว ต้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง เนาะ อ่า นะคะ เราดูจังหวะแล้วเรา sell ลงมานะคะ ทุกคน ถามว่าถามว่า buy ได้ไหม buy ได้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่เน้นไป buy ที่แนวรับเก่าก็คือ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ อ่า สามารถ buy ได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถ buy ได้นะคะ เออ เพราะว่ากราฟอยู่แนวต้านเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราเน้นนะคะ เน้นเข้าชัดๆดีกว่านะคะ รอหน้า sell เนาะ อ่า อันนี้ก็คือแผนการเทรดนะคะ ณ เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีเนาะ ราคาปัจจุบันกราฟน้องขึ้นมาที่ อยู่ทรงๆตัวที่ราคาเปิดนะคะ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า ทรงตัวที่ราคาเปิด อ่า ในกรอบนี้ โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ครูแอนนี่ ครูแอนนี่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ทำกำไรเนาะ มีกำไรทุกเทรดนะคะ แล้วก็เทรดด้วยความปลอดภัยนะคะ เทรดด้วยกัน มี mindset ที่ดี มีเทคนิคที่ดี มีการบริหาร การลงทุนที่ดี แล้วเพื่อนๆทุกคนสำเร็จในการเป็นอาชีพเทรดเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเทรดเดอร์ สนใจที่จะเรียนรู้นะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ สนใจที่นะคะ อยากมีความรู้ในตลาดนี้ก็สามารถทักครูแอนนี่มาได้เลย คลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย